ของทีมงานสี่ดาวครับทีม ลุกออกมาครับ
เฮ้ยต่อยกระดูกนี่นะวะ
กระดูกน้อย
เอาเหรอ
น้อยเกิน30 ครั้ง
นั่งใกล้ๆเลยลงมานั่งใกล้
นั่งใกล้ใกล้ป๋า
เก่งๆใจเย็น
ยืนขึ้นยืนขึ้น
ยืนขึ้นเลย
นั่งไม่ได้
ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยโอเค
พี่มอนพี่
โอเคทำไมวะไปยืนทำไมนู่น มันจะได้เข้ากันหน่อย
ครับ
โชคดีเกมสร้างเกมดี ชัยชนะอีกเรื่อง ใจดีนะ
ดูที่ตานี่มัน
อยู่ที่ไหนเนี่ยหาดใหญ่ ตั้งใจนะลูกนะ โอกาส
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกภาพขออีกภาพไม่ได้ไหม
โอกาสจะได้ดูเดือดด้วยแต่ปีนี้ก็ตัดสินไปแล้วล่ะ นะเดี๋ยวพอจังหวะว่างเขาก็ลงให้ นะ ก็ลงให้แล้วก็ จะได้ลงอ่ะมวยงี้นะเสนอก็ไปเขาก็ไม่มีใครขัดหรอกเพราะเรา สร้างเกมดีนะ โอเค
ขอบคุณ
ดูมือเลยวะ
ครับชูมือ ขาชูมืออีกรอบนึงครับ แพตตี้ วันนี้
เดี๋ยว
แพตตี้หัวใจอยากจะจริงๆเอาขอบคุณป๋าชุดหน่อยเอา
ประสบการณ์เรายังประสบการณ์ยังน้อยอยู่
ขอบคุณป๋าชุดหน่อย
รู้นะวิธีปฏิบัติจะเป็นนักมวยเอกนี่ ผู้หญิงห่างๆหน่อย ผู้ชายนี่ยังไม่ได้ โอเคดีมากดีมากนะ
เดี๋ยวคนหนึ่งเดี๋ยวค่อยมา
ไม่เข้ามา
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
พี่บอลเมื่อสักครู่นี้พูดค้างไว้อะยังไงนะครับพี่
ยังไงนะ
เกมการชกวันนี้มันยังไงอะเอา
คือ ถามว่าน้องต่อยดีไหมน้องก็ต่อยดีแต่คือวันนี้คือประสบการณ์บนเวที
ครับ
อาวุธการตัดสินใจคือยังช้ากว่าเขา ถ้าเกิดตัดสินใจเร็วกว่านี้สักหน่อยหนึ่งคือเกมมันน่าจะขาดไป
เออ
เพราะอาวุธเราก็หนักกว่าเขาเยอะแต่ว่าอาวุธเรามันไม่ปฏิปต่อ
ครับครับ อืม
ทีหนึ่งก็หายทีหนึ่งก็หาย
ครับผม
ถ้ายกห้าทำได้เหมือนยกสี่เนี่ยเกมมันก็จบไปแล้ว
ครับผม
แต่วันนี้ดีที่ว่าน้องน่ะมาได้ยกห้าได้
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ยกห้านี่จบเลยวันนี้10 ประตูจะแพ้เขาแน่นอนเลย
คือพี่บอลกำลังจะมองว่ายกสี่เนี่ยยกสี่เป็นยก
ต้องใช้
ที่น้องต้องฉายแต่ว่าน้องฉายไม่ได้
ครับ ต้องใช้ไม่ได้แต่คือไปต่อยแบบยังไงอ่ะเดินตามกันไปต้องลงเขาออกผมไม่
ครับ ครับผม
คือพอที่เราเน้นมาคือเราต้องมีล่างมีบนมีล่างมีบนแล้วก็ตั้งหน้าคือสับเลยแต่น้องทำไม่ได้แต่มันทำได้ยกห้า
หมดยกสี่เนี่ยพี่มอนมองว่าคือค่อนข้างที่จะไปหลายช่วงตัวมองว่าน้องจะกลับมาได้ไหมเอาถามตรงๆเลย
ประมาณ 41 ประมาณ41คือ
ครับ
จังหวะนั้นผมก็บอกน้องว่าคือมีแต่หมัดกับศอกเดียวแล้ว
โอ้
เพราะว่าอย่างอื่นก็ไม่น่าเขาแล้ว แต่จังหวะพอต่อยตัวไปแล้วก็ต่อยหมัดได้มันจาก40มันก็เหลือ20รองเลย
ครับครับผม
จังหวะที่ว่าน้องได้ชุดที่ว่าสับศอกชุดแล้วว่ามวยนั้นคือต้องเสมอผมแล้วเพราะว่า3
อ่า อ่า
ยกครึ่ง3 ยกครึ่งคือไม่ได้แพ้เลยแพ้แต่ลงปลายยกนิดเดียวราคามันจากไง
อ๋อครับผมครับผม
ครับ
ก็ช่วง จะหมดยกห้านี่ก็คือให้น้องเผาแล้ว
คือตอนนั้น
ตอนนั้นมั่นใจแล้วใช่ไหม
ผมมั่นใจแล้วเพราะว่ามวย3 ยกครึ่งคือเราชนะเยอะแต่เราแพ้แค่ปลายยกสี่นิดเดียว
อ๋อ แพ้สี่
เราเป็นตัวเปิดเกมด้วย
ครับผมครับผมยกห้าก็เลยมั่นใจ
ครับผม มั่นใจ
โอ้โห
คือจังหวะนั้นถ้าน้องยืนดีคุมดีก็น่าผมว่ามันน่าจะราคาจะไหลมากกว่านี้
ครับผม
แต่คือต้องไปปรับใส่ตรงหน่อยก็เหมือนที่ผมบอกกันเนี่ยคือน้องยังใหม่อยู่
มอง การชกของน้องวันนี้แล้วก็มองไฟต์ต่อไปเลย พี่มอน
ก็คือวันนี้น้องก็
ไอ้ เป้า
สรุปว่าโอเคก็ต่อยได้ดีตามที่ซ้อมมาแต่ว่าต้องไปเน้นอาวุธสักหน่อยคือให้แม่นยำกว่านี้สักหน่อย
ครับผม โอ้ให้แม่นยำ
ครับผม
ครับผม
คือการตัดสินใจยังช้าคือต่อยมวยแบบไม่คิดจะฆ่าคู่ต่อสู้เลยคือมันเหมือนกับจะชวนเพื่อนเล่นเล่นเล่นเชียงประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อครับผม
ต้องให้โหดกว่านี้
เอาครับผมเอาแพตตี้วันนี้โอเคไหม
ครับผม
พอใจขนาดไหน
ก็พอใจอยู่ครับแต่ก็ไม่ถึงกับมาก
เอาไม่ถึงกับมากทำไมไม่ถึงกับมากเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันยังมีข้อเสียแล้วก็บกพร่องอีกเยอะต้องกลับไปแก้
ยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ตุบัติเปแบบนั้นอ่ะ
ก็เข้าแบบหลวมๆไปหน่อยครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ต้องไปแก้ไขแล้วยกห้านี่คิดว่าเราจะกลับมาชนะได้ไหม
ก็คิดไว้แล้ว
คิดว่าแล้วลูกไหนที่ชนะยกห้าเนี่ย
ก็มี ศอกครับแล้วก็
ก็ สอบกันมา
เขาออกอาการแล้วเราก็ตามมา
รู้เลยใช่ไหม หลายหมัดเหมือนกันนะ ใช่ไหมโอ้โหกลับมาแล้วนี่เอาอยากจะขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ก็อยากจะขอบคุณ โปรโมเตอร์ที่จัด
ครับผม
รายการให้แล้วก็ขอบคุณน้ามอนขอบคุณ เจดวนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆในค่ายครับที่ช่วยสนับสนุนผมจนถึงทุกวันนี้ครับ
สองครั้งที่ชกกันมาค่อนข้างที่จะสนุกทั้งสองครั้งเลยนะถ้าเกิดไฟสามมีเนี่ยโอเคไหมมีอีกครั้งหนึ่ง
ก็ แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่พิกัดเท่าไหร่โชคดีสุดนะน้อง
ก็พิกัดนี้ครับ
พิกัดนี้คือพิกัดเท่าไหร่
126ครับ
126เอาล่ะครับผมอ่ะขอบคุณมากนะครับผมยินดีด้วย
แต่ผมก็ดูว่ายกสี่เราก็ได้เยอะ
อืม ก็ดู อืม
ยกห้าถามว่ายกห้าเราแพ้ไหมเราก็ยอมรับว่าเราแพ้
อืม
แต่ก็ไม่ถึง
แต่ก็คิดว่าไม่น่าถึงขนาดนี้ อืม
ผมกะว่าจะเสมอจะมากกว่า
อ่า
ยกสี่ผมได้เยอะพี่
อืม แต่ยกห้าที่โดนก็คือคิดว่าไม่น่าไม่ถึงขั้นแบบผ่านอ่ะ
ยกห้าเตะเต็มแข้งอีก
อืม
แล้วก็มีโต้แข้งแล้วเราโดนแค่หมัดโดนหมัดทุบแค่นี้เองแล้วเราก็ลงเร็ว
อืม แล้วแค่สุดแค่ช็อตเดียว อืม
300,000ไม่ได้ออกตัวเลยมวยดีใจ
300,000นะอืม ชุดใหญ่
มวยดีใจเราดูยกเรา หมดสี่ยกเรากินแล้วว่าเขาก็หมดแล้วนะ
อืม อืม
นี่น้องคุมไม่อยู่แล้วก็ ไม่ต้องบอกกรรมการหรอกว่าเดี๋ยวนี้
เอออัดฉีดเท่าไหร่ถ้าอันนี้ได้
ผมยังตื้นตันแทนร้องแทนน้องเลย
เออ คนแต่คนดูไอ้คอมเมนต์ในนี้นี่มองเราชนะเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
อ่ะอยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอโทษไปรับนะครับ
อืมเต็มที่แล้วเนาะ
เป็นที่
โอเคครับขอบคุณครับ